พาพี่น้องมาชมเจ้า SANY ครับ SANY SY205C ครับพี่น้อง โอเคครับก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอลีฟท์สายมันครับ อยู่กับเจ้า SANY นะครับหรือว่า SANY นะครับ น่าจะปรับพื้นที่ครับ โอ้ อันนี้ก็น่าจะเป็นสต็อกดินสต็อกหิน นะครับ เนี่ยดู อยู่ตรงใจกลางเมืองเลยอ่ะ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปโรงพยาบาลมหาสารคามหน่อย ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปบรบือ ก็ฝั่งตรงนั้นก็จะเป็นร้านปทุมวัน ส่วนเป็นร้านเบาะนั้นก็เป็นร้านเบาะ เจ้าประจำของเสี่ยเอ็มมอเตอร์ครับ เอ็มมอเตอร์สารคามครับพี่น้อง โอ้ นิ่งจัดวะ <laughs> เจอคนรู้จักครับ มาทักทายกัน นิ่งจัดอ่ะขับฝีมือมากอ่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปชมหลายมุมครับ <laughs> สวยจัดจ้านครับ เดี๋ยวพา เดินชมครับ โอ้ใบแท็กเริ่มรวมครับ โอ้ เจ้าตูดลายครับพี่น้องเห็นไหม ตูดลายละ <laughs> น่าจะเก็บดินขึ้นสต็อกครับพี่น้อง โอ้ ใช้มากี่ปี อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะแต่ว่า นิ่งมาก คนขับฝีมือจริงๆครับ เนี่ยพี่น้องบรรยากาศครับ ทำงานใจกลางเมืองครับ <laughs> เดี๋ยวทักทายกันหน่อย สวัสดีครับผม <laughs> ถ่ายลง YouTube อ่ะ <laughs> อ่ะ ทักทายครับคนขับโอ้หน้าตาหล่อเหลาครับ พี่น้องฟังเสียงว่ะไม่มีเสียงเลยอ่ะ อันนี้หน้างานของแกก็อยู่บ้านคอครับ บ้านคอตัวนี้ก็เป็นสต็อกหินสต็อกดินแหละครับ พี่น้อง อยู่บ้านคออำเภอเมืองจังหวัดสารคามครับ แวะเวียนมาชมมาทักทายได้ครับพี่น้อง คนขับนิ่งจัดครับ พี่น้องดูอ่ะ อย่า ผมว่าจะมาถ่ายให้พี่น้องได้ชมหลายรอบแล้วแหละ เจ้า SANY คันนี้ ขับรถผ่านไปผ่านมาเห็นทำงานทุกวันครับ ขยันจริงๆ ไม่มีอะไรมากครับหน้างานน่าจะโกยดินนะครับ ดินตรงนี้ก็น่าจะตักมาจากไอ้ถนนตัดใหม่ถนนตัดใหม่ที่ผมได้อัพคลิป เมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับที่ว่าพาพี่น้องไปชม เจ้าโกเบนะครับ รถเก่านอกอ่ะ น่าจะตักมาจากนู่นนะครับแล้วก็มาเก็บไว้ที่นี่ นะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นงานหลวงครับ งานถนน นะแต่เห็นพี่แกทำงานทุกวันครับ โอ้ขยันมาก ถ้าพูดถึงเรื่องเงินเดือนครับพี่น้องสำหรับ ใครสนใจอยากจะหัดแมคโครขับแมคโครนะครับอยากจะทำ อาชีพขับแมคโครรับจ้างขับแมคโครนะครับ ก็เงินเดือน สตาร์ทก็ 15,000 ครับ 15,000 ถึง 20,000 นะครับแล้วแต่นะครับ ก็จะมี อีก2แบบก็1ก็กินเปอร์เซ็นต์กับเถ้าแก่นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็รายวันครับรายวัน500 600นะครับ แล้วแต่เถ้าแก่นะครับ แต่ส่วนมากครับเถ้าแก่ก็ จะมองครับจะมองคนขับแมคโครด้วยเรื่องการดูแลครับการดูแลบำรุงรักษารถนะครับ ขับเป็นไหมนะครับทำงานเป็นไหม นะครับแล้วก็ ดูแลรถดีไหมอยู่กับรถได้ตลอดเวลาไหมนะครับเวลาเราไปอยู่หน้างานนะครับ ตามป่าตามเขาอย่างเงี้ยเราต้องนอนเฝ้ารถ ครับพี่น้อง เถ้าแก่ส่วนมากจะยึด ลูกน้องขับรถแมคโครแบบนี้ส่วนใหญ่ครับ มาเล่าให้พี่น้องได้ฟังครับสำหรับคลิปนี้ใครอยาก จะเริ่มหัดขับแมคโครครับ ต้องเริ่มจากการเป็น oiler ก่อนนะครับ ก็ เริ่มจาก oiler อัจจรวงอัจจรีนะครับเป็นลูกมือของคนขับที่เขามีประสบการณ์ นะครับ เราอาจจะมีประสบการณ์นะครับแต่ นะครับประสบการณ์การอ่านงานการอ่านอะไรเนี่ย บางท่านก็อาจจะยังอ่านงานไม่ขาดก็ต้องพึ่งพาอาศัยรุ่นพี่ที่เขาขับมาก่อน นะครับ นะมาเล่าให้ฟังครับ สำหรับใครอยาก จะขับแมคโคร ไม่ยากครับ อยู่ที่ใจมันรักครับพี่น้อง ดูรถรักษารถดีนะครับ กินอยู่กับรถนะครับไม่ได้ออกไปไหน อ่ะ โอเคครับพี่น้อง พาพี่น้องมาชมพอหอมปากหอมคอครับ สำหรับหน้างานโกย ดินนะครับขึ้น ด้านบนนะครับเพื่อทำการเป็นสต็อกนะครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องโอลีฟท์สายมันครับพี่น้อง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ